ส้มๆนี่เขาเรียกว่าอะไรคะท่าน
Wall block
wall block ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเรากั้นเพื่อที่ให้น้ำ
ใช่
ลงท่อ
ผนังกั้นน้ำ
อ๋อ
สำหรับบล็อกน้ำ
ค่ะ ตรงนี้มันเตี้ยใช่ไหมคะ มันมุดท่อตรงนั้นมาใช่ไหมคะ
มันมันดันดันรอดมามันเป็นจุดจุดวิกฤต
อ๋อ
จุดหนึ่งซึ่งถือว่าข้างล่างมันมีตัวการทรุดตัว
ค่ะ
ของระบบป้องกันน้ำท่วม
ตอนนี้เราก็เตรียมการกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
คือขณะนี้เนี่ยน้ำที่ยังขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่น่าจะช่วงนี้ก็อาจจะขึ้นไม่มาก
ค่ะ
ขึ้นอยู่ประมาณชั่วโมงละ สองสาม เซนนะครับ
อืม
แล้วก็อีกสัก สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยก็จะเริ่มทรงตัวละ นะครับที่ผาขวางเองเนี่ยทรงตัวละแล้วก็ก็เริ่มจะลงละ
ค่ะ
นะครับที่ เอ็น หกสิบสี่ ซึ่งระยะจาก ผาขวางและมวลน้ำที่มาเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ สถานการณ์แบบนี้ต้องถือว่าเราควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
อืม
นะครับจุดวิกฤตที่มันมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นจุดวิบัติ เราก็พยายามควบคุมไว้ด้วย wall block เพื่อป้องกันว่าถ้าสถานการณ์น้ำซึมแค่นี้อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเราสามารถควบคุมทิศทางน้ำให้ไปที่คลองเจ้าฟ้า
ค่ะ
นะครับสามารถป้องกันการการน้ำท่วมได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดการระเบิดขึ้นมาจากแรงมวลน้ำดันกรณีที่น้ำสูงขึ้น
ค่ะ
ตัว wall block เองจะป้องกันให้ควบคุมให้มันอยู่ในขอบเขตจำกัดนะครับก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการนะครับว่าให้ติดตามอย่างใกล้ชิดท่านไปติดตามตั้งแต่กลางคืนนะครับท่านกับท่านรองวิวัฒน์นะครับได้ติดตามตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้าวันนี้นะครับท่านก็เป็นห่วงความห่วงใยแต่ว่าเขาบอกว่าในเขตเทศบาลเองเนี่ยตามที่ได้รับมอบหมายนะครับหากมีปัญหาอันใดนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดก็บอกว่าให้ร้องขอมาได้เลยท่านจะได้ใช้อำนาจของผู้บัญชาการเหตุการณ์หรือผู้อำนวยการเหตุการณ์ระดับจังหวัด
ค่ะ
อำนวยการอำนวยการความสะดวกให้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยความช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนที่จะยืมเครื่องไม้เครื่องมือกันถ้าเราสามารถแบ่งปันได้ทางเทศบาลก็จะยินดี
ค่ะ
นะครับตอนนี้ทางเรือนจำเองก็มีความประสงค์อยากจะได้เครื่องสูบน้ำ นะครับขนาดใหญ่สิบสองนิ้วทางเทศบาลเองก็บอกว่ายังมีเครื่องสำรองอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งเครื่องของปภกับเครื่องของชลประทาน ลงมาตั้งจุดไว้ช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะครับในสถานการณ์ครั้งนี้หมายถึงว่าน้ำท่วมสาเหตุจากหย่อมความกดอากาศต่ำกับร่องมรสุมที่ผ่านผ่านในช่วงตอนเหนือของจังหวัดน่านเองเนี่ยสามารถน่าจะผ่านได้ในวิกฤตช่วงนี้นะครับเราจะมารอดูอีกครั้งก็คือช่วงที่พายุอ่า
ค่ะ
depression ที่จะ ขยายตัวมาเป็นพายุโซนร้อนนะครับซึ่งมีชื่อรอไว้แล้วนะครับว่าชื่อวิภา
ค่ะ
นะครับเรากำลัง กำลังติดตามสถานการณ์อยู่ว่าทิศทางของพายุเนี่ยจะเข้ามาเหมือนกับพายุไหหมาปีห้าสี่หรือไม่ ถ้าเข้ามาเหมือนพายุไหหมาปีห้าสี่ก็ต้องถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตเพราะว่าน้ำสำรองที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยมีจำนวนมากนะครับเราก็จะพยายามแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งแน่นอนที่สุดในช่วงนี้เนี่ยการติดตามสถานการณ์นะครับแต่พี่น้องประชาชนก็คงไม่ต้องห่วงอะไรมั้ยเพราะว่าระบบการแจ้งเตือนตอนนี้เนี่ยทั้งระบบการแจ้งเตือนแบบฉุกเฉินการแจ้งเตือนแบบให้ทราบในถึงระดับน้ำที่จะท่วมนะครับจากการประเมินสถานการณ์ของหลายฝ่ายนะครับรวมทั้งการใช้ cell broadcast นะครับของปภ.เองก็ได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนประชาสัมพันธ์จังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาชลประทานต่างๆเหล่านี้ก็สามารถ support ข้อมูลและทางประชาสัมพันธ์เองก็ได้ชี้แจงนะครับสื่อสารออกไปจนทั่วถึงนะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับไม่โดดเดี่ยวครับ
ขอบพระคุณค่ะก็พี่น้องประชาชนก็ต้องอ่ายังไม่ต้องห่วงใช่ไหมคะช่วงนี้
ก็ติดตามติดตามสถานการณ์นะครับเพราะจะมีการแจ้งเตือนหลายช่องทางนะครับถ้าสมมติว่าจำเป็นที่จะต้องแจ้งเตือนในระดับว่าน้ำจะท่วมเวลาไหนประมาณเวลาไหนแล้วความสูงอยู่ระดับเราจะเตือนเป็นปีน้ำนะครับเพราะว่าบ้านที่ท่านอยู่อาศัยเนี่ยท่านรู้อยู่ว่าปีห้าสี่ท่วมขนาดไหน
ติดตามใช่ไหมคะ อืม อืม
ปีสี่เก้าท่วมขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าเราเตือนในปีน้ำไปเนี่ยท่านก็ไปดูที่ระดับน้ำว่าบันไดของท่านซี่ที่เท่าไหร่ที่น้ำท่วมถึงท่านจะได้เก็บของได้ถูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับระดับการแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดก็ท่านก็เตรียมอาหารเตรียมน้ำดื่มเตรียม ผู้ป่วยที่จำเป็นที่จะต้อง กลุ่มป่วยติดเตียงอาจจะต้องเคลื่อนย้ายออกไปผู้ป่วยที่ต้องไปหาหมอหรือจำเป็นต้องใช้เครื่องไฟฟ้าช่วยในการดำรงชีพนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านก็ต้องอพยพออกไปนะครับอาหารน้ำดื่มและก็ยารักษาโรคหรือว่านมหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เตาแก๊สไฟฉายการชาร์จแบตเตอรี่ power bank ต่างๆเหล่านี้ก็เตรียมความพร้อมไว้เพราะว่าท่านท่านจะอยู่ชั้นสองของบ้านแต่ถ้าท่านมีบ้านชั้นเดียวแล้วตัวบอกว่าปีห้าสี่เนี่ยบ้านท่านท่วมหมดเลยท่านก็ต้องต้องอพยพออกไป
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเวลาเก็บของอยู่ประมาณ
ค่ะ
สิบชั่วโมงหรือว่าเจ็ดชั่วโมงขึ้นไปอันนี้การแจ้งเตือนก็จะเป็นระดับแบบนั้นด้วย
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีรถแห่อาจจะลงทางไลน์กลุ่มอาจจะประกาศเสียงตามสายถึงพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมของทางเทศบาลเมืองน่านนะคะแน่นอนว่าความพร้อมเราเตรียมเต็มที่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว wall box เนาะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นน้ำมันดันท่อออกมาจากตรงด้านโน้นเนาะ